สวัสดีครับ วันนี้อากาศร้อนเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ พี่น้องอย่าลืมดื่มน้ำเหมือนเดิม จะได้เลือดจะได้ไม่ข้น น้ำดีก็จะไม่ข้นด้วยครับ จะได้ไม่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีกันนะครับ สำหรับวันนี้มาพูดต่อเรื่อง สำหรับคนที่ตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วนะครับ เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง คือเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าน้ำ ถุงน้ำดีเราเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่สำรองน้ำดีมาย่อยอาหารนะครับ แต่องค์ประกอบสำคัญของมันคือมันทำหน้าที่คู่กับตับ ในกระบวนการกำจัดหรือว่ารีไซเคิลสารพิษในระบบเลือดเราเนี่ยครับ เมื่อมีสารพิษเข้าสู่ระบบเลือด นะครับ ร่างกายจะใช้ไขมันตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าไขมันเลวนะครับ แอล ดี แอล ที่เราคุ้นหูกันนะมันจะเอาไปจับไว้นะครับ คิดง่ายๆนะครับ เหมือนเหมือนไข่ขาวไปหุ้มไข่แดงนั่นแหละ ไขมันตัวนี้จะไปหุ้มสารพิษไว้ แล้วไม่มีอวัยวะตัวไหนจะเอา ไขมันตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่ตับ ตับก็จะจัดการรีไซเคิลนะครับ รีไซเคิลไขมันที่มีสารพิษนี้ ให้เปลี่ยนเป็นน้ำดีไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี เมื่อเราตัดถุงน้ำดีทิ้งไปแล้วนี่แน่นอนกระบวนการรีไซเคิลเหล่านี้มันก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ เราล่ะนะครับ จะทำยังไง เมื่อมันไม่มีกระบวนการตรงนี้ขึ้นนะครับ ตับจะต้องทำงานหนักขึ้น และตัวตับก็จะหนักขึ้น เพราะไขมันก็จะเริ่มมาพอกที่ตับ นะครับ แล้วมันก็จะไปเบียดเซลล์ตับ เบียดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตับ นะครับ ภาวะตับขาดเลือด จะนำมาซึ่งตับแข็งนะครับ นี่ก็จะอันตรายเข้าไปอีกนะครับ งั้น คนที่ตัดถุงน้ำดีไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำทุกวันให้ได้คือทำให้ร่างกายนี่เกิดการดึงไขมันไปใช้นะครับ ด้วยการเบิร์นนะครับ ออกกำลังกายให้ตัวร้อนถึงขั้นที่ร่างกายเผาผลาญพลังงานเผาผลาญไขมัน มันก็จะดึงไขมันไปเผาผลาญนะครับ งั้นทุกวันวันละสามสิบนาทีเราจะต้องออกกำลังกาย เพราะกระบวนการกำจัดของเสียในเลือดเราเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นทุกวัน นะครับ เพราะในร่างกายนี่มีของเสียที่เป็นสารพิษนี่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับ งั้นพี่น้องที่ตัดถุงน้ำดีไปแล้วนะครับ เราอาจจะเหมือนเป็นกฎเหล็กของชีวิตเราเลยก็ว่าได้ ทุกวันเราต้องออกกำลังกายวันละสามสิบนาที นะครับ งั้นเพื่อจะรักษาชีวิตเราไว้ให้แข็งแรงนะครับ นี่เป็น อย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องอาหารพี่น้องก็จะต้องมาดูแลเป็นพิเศษอีกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอจะมาพูดถึงนะครับ วิธีที่เราจะดูแลนะครับ อาหารการกินสำหรับคนที่ ตัดถุงน้ำดีไปแล้วนะครับ เพราะร่างกายเรานี่นะครับ กระบวนการย่อยนี่มันก็จะลดลง นะครับ งั้นเราจะต้องดูแลเรื่องการกินเป็นพิเศษอีกเหมือนกัน ต้องบอกว่าชีวิตไม่ง่ายนะครับ หลังจากที่ท่านตัดถุงน้ำดีไปแล้ว งั้นต้องใช้ความเพียรพยายามพอสมควร นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนครับ สวัสดีครับ